ประมาณนั้นแหละ
ใช่ป่ะ
ลูกหลา
ครับ Running Can Change Your Life นะครับ วิ่งเปลี่ยนชีวิตนะฮะ
ได้ค่ะ วันนี้เรามาออกบูธพร้อมกันสองบูธนะคะ เป็นบูธพี่และบูธน้องนะคะ อันไหนพี่อันไหนน้องพี่ต้องมาดูหน้า
ผมเป็นน้องครับ
<laughs> นะคะ ก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะ
เพื่อคนที่รักสุขภาพนะครับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มาบริการน้ำดื่มน้ำเกลือแร่และแตงโมผลไม้ที่ชื่นชอบของครอบครัวทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้าที่จ่ายไฟให้เราได้ใช้นะฮะ ที่นำข้าวกล้องไข่เจียวมานะครับ
เรากินได้ไหม
ตรงนี้นะฮะเป็นจุดรับสมัครของงานปลาทูมินิมาราธอนครั้งที่1นะครับตรงกับงานเทศกาลกินปลาทู
ค่ะ อ่านะคะ
ไปดูหิ่งห้อยนะฮะจะไปสอยลิ้นจี่จะไปดูของดีเมืองแม่กลองนะครับอัมพวานะครับ
นะครับนักกีฬาที่วิ่งมาถึงแล้วนะครับก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อย
สมุทรสงครามของเรานะคะมีของดีมากมายนะคะเป็น
นะครับตอนนี้นะครับที่จุด บริการ จากประชาสัมพันธ์ได้เลยมีแตงโม
จังหวัดที่อนุรักษ์ธรรมชาติ
มีข้าวไข่เจียวแตงโม
ท่านสามารถนะคะท่องเที่ยวแล้วก็ไปวิ่งนะคะ
ทันทีที่คนสุดท้ายในการวิ่งมาราธอนเข้าเส้นชัยนะครับเราจะมีพิธีการมอบ
ภายในหนึ่งวันเนี่ยเราได้อรรถรส หลายอย่างนะคะสิ่งแวดล้อมก็ดี
รางวัลให้กับนักวิ่ง
ดีนะคะ
แล้วก็นักกีฬาใจเกินร้อยชายหญิงนะครับอายุมากที่สุด
ดังนั้นก่อนที่จะพบกัน 20 ธันวานะคะ
นะ
เราพบกันวันที่
สำหรับการเข้าเส้นชัยนะครับเราจะมี
โอ้ยรองเท้ากัดเหรอ
พฤศจิกาย
ลู่วิ่งอยู่3 สีด้วยกันนะครับ
นนี้นะคะหน้าลานพระรูปวิ่งสู่ชีวิตใหม่
สำหรับทางสีเขียวขวาสุดเนี่ยสำหรับทางนักวิ่งนักเดินวิ่ง3 กิโลนะครับ
ช่วยกันมาสมัครนะคะวันนี้เรามาเปิดบูธ
เท้าแดงเลยอ่ะ
นักวิ่งแฟนซีหญิงนะครับก็เข้าเส้นชัยไปอีกหนึ่งท่านมาในชุดไทยสวยงามมากครับ
พร้อมกันนะคะ แล้วก็ เสียงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ
เขามีน้ำให้แต่ต้องมาเดินเอาเองเดินมาเอาเอง
สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินผู้ชายเข้าตรงกลางเลยนะครับสีน้ำเงินนะครับ
บูธ นะคะเปิดรับสมัครอยู่ทางด้าน
สำหรับเดิน3 กิโลนะครับเดินวิ่ง 3 กิโลเข้าช่องขวาสุดสีเขียวเลยนะครับ
ตรงข้ามกับอาหารนะคะ 8 พฤศจิกายนนี้หน้าร้านพระรุ่งนะคะวิ่งสู่ชีวิตใหม่จ้า
3กิโลนะครับเข้าช่องขวาสุดสีเขียวเลยครับ
เชิญสมัครได้เลยนะคะแล้ว
ไว้พัดลมไหม
20 ธันวา
วิ่ง10 กิโลนะครับวิ่ง10กิโลเข้าช่องน้ำเงินเลยนะครับ
เจอกันที่สมุทรสงคราม
3 กิโลสีเขียวครับ
ปลาทู
10 กิโลชายนะครับน้ำเงินนะครับผมแดงที่หนึ่งนะครับ
เดินวิ่ง มาราธอนครั้งที่หนึ่ง
อันนี้เดี๋ยว
ขอบอกว่าเรารองรับ
ถ้าท่านได้ยินผม